สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่กิจกรรมติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จ กับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้นะคะเราจะพาไปลุยตะลุยกับข้อสอบ O-NET ภาษาอังกฤษ กับอาจารย์คณิตสัมพันธนาการค่ะ ภาษาอังกฤษป.6 O-NET กับอาจารย์คณิตสัมพันธนาการนะคะ มากันต่อเลย มาดูรูปมาดูอ่านมาจับใจความกันต่อนะคะ คราวนี้เรามาดูกันที่ภาพเลยดีกว่านะคะ A triangle is next to a square and under a circle นะคะมาดูทีละคำเลย triangle คืออะไร Yes ไตรอะไตรแปลว่า 3 ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น triangle angle แปลว่ามุม ก็พูดง่ายๆมันก็คือสามเหลี่ยมถูกต้องไหมเพราะสามเหลี่ยมมันมี 3 มุมถูกต้องปะ square คืออะไร สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะอ๋อแล้วก็ circle ก็คือวงกลมนั่นเองเขาว่าไงคะโจทย์เขาบอกว่าสามเหลี่ยมมันอยู่ข้างสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมมัน next to square next to แปลว่าอยู่ข้างๆ หรือคำว่า near ก็ได้ มันอยู่ใกล้ๆกับ square เลยสี่เหลี่ยมอยู่ใกล้กับสามเหลี่ยม ดูซิรูปไหนสี่เหลี่ยมอยู่ใกล้กับสามเหลี่ยม ก็อยู่ถัดกันไปหมดเลย ยกเว้นข้อ 1 ที่มันอยู่ต่อกันอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อ 1 ตัดเลย แล้วก็มันอยู่ under a circle ด้วย under แปลว่าอะไร under แปลว่าข้างล่าง เพราะฉะนั้นตัวสามเหลี่ยมเนี่ยต้องอยู่ข้างสี่เหลี่ยม แล้วก็อยู่ล่างวงกลมด้วยนะคะ ข้อนี้รูปไหนง่ายสุดๆ ข้อไหนดี ง่ายสุดๆเลยวงกลมต้องอยู่บนหรืออยู่ล่าง วงกลมต้องอยู่บน เพราะสามเหลี่ยมอยู่ล่างถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลย number 4 ค่ะนะคะอ้าวคราวนี้มาทวนก่อน in แปลว่า ข้างใน on ข้างบน under ข้างล่าง in front of ข้างหน้า behind ข้างหลัง round คืออยู่รอบๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำบอกทิศทาง preposition เหล่านี้เด็กๆก็ต้องจำให้ได้นะ อย่าลืมกลับไปทวนด้วยล่ะ